อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องก็วันนี้มาบรรยายที่ Yasmin Bakery นะ ก็มีพี่น้องท่านหนึ่งมานั่งก็พวกเราก็คิดว่าเป็นมุสลิมเดิมหาหรือไม่ก็คือยังไม่ได้รับอิสลาม แล้วก็ตั้งใจจะมารับอิสลามในวันนี้เลยกับท่านอาจารย์มิลอนานะครับก็พี่น้องท่านที่นั่งอยู่นี่ นะครับ
ครับ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นมายังไงเดี๋ยว ขอสัก1 หรือ 2 นาทีได้ไหมว่าเป็นมายังไงเล่าคร่าวๆได้ไหม
ได้ครับ
ว่าเป็นมายังไงถึงอยากจะมารับอิสลามกับอาจารย์อามีน
หลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆผมเป็นทนายความ
อ๋อตอนนี้เป็นทนายความอยู่ด้วยทำอยู่เลย
ครับผมเป็นทนายความครับผมก็ ก็ไม่ได้รู้สัจธรรมว่าเรา เกิดมาเพื่ออะไร เราแล้วหลังจากนั้นมันเป็นอะไรต่อ
ครับ
ครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมเพิ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเดินทางไปขึ้นศาลที่นครศรีธรรมราช
อืม
แล้วผม ช่วงนั้นนะก็มีศึกษาศาสนาอิสลามมาบ้างแล้วจากคลิปของ ทาง YouTube นะครับหลายๆหลายๆที่
ทำ ครับ
แล้วก็วันนั้นเนี่ยหลังจากเสร็จที่ศาลปุ๊บถ้าตามปกติผมก็จะไปเที่ยวไปคาเฟ่ไปพักผ่อนหย่อนใจ
อืม อืม
แต่ในวันนั้นเนี่ยจู่ๆมันมีความรู้สึกว่า ให้เปลี่ยนหมุด ไปมัสยิดกลางนครศรีธรรมราช
โอ้
แล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะไปคาเฟ่เลยแต่ต้องไปที่นี่ก่อนให้ได้
ความรู้สึกนะหลุดมา
ครับครับครับ เราก็เลยไปที่มัสยิดที่นั่นแล้วก็มีผู้รู้ก็มานั่งพูดคุยกับผมประมาณ เกือบจะ1 ชั่วโมงแล้วเขาก็ให้กุรอานมา1 เล่มแล้วก็ให้หนังสือคู่มืออะไรเงี้ยแต่
อืม
ผมก็ยังไม่ได้อ่านอะไรมาก
อืม
แต่ก็ได้ฟังคลิปของอาจารย์อามีนที่ว่าได้พิสูจน์อิสลามที่เห็นเป็นประจักษ์ครับ
อืม พิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์
คลิป ใช่ครับที่มี3 episode นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วในวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมจะต้องทำงานต่อแต่ว่าผมกลับไป
ถามนิดนึงนะรู้จักคลิปนี้ได้ไง
ก็ผู้รู้ที่มัสยิดนั้นแหละครับส่งมาให้
แนะนำ
แล้วผมก็นั่งฟัง episode แรกไปเรื่อยๆ จนจบ3 episode เลย
เกือบ5 ชั่วโมง เกือบ5
ก็จริงๆก็ไม่ ก็คือไม่ได้โฟกัสงานในวันนั้นต่อก็คืออ่านก็คือดูคลิป
ฟัง
แล้ว จริงๆอ่ะคือตามปกติถ้าคนพุทธหรือคนที่ไม่เคยศึกษาอิสลามมาเลยในชีวิตอ่ะผมคิดว่าเขาอาจจะ มีข้อสงสัยหรือว่าไม่ได้เข้าใจอะไรง่ายขนาดนี้แต่ผมอ่ะสามารถ
ประมวลไว้ได้ไว
จดเลคเชอร์มาได้เป็นแบบเป็นเล่มๆเลยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จากที่ฟังคลิปอาจารย์นะคลิปจากอาจารย์อ่ะมันจะเป็นแบบกระดาษวันนั้นอ่ะไม่มีสมุดขนาดนี้ แต่
จบเป็นเล่มเลยนี่ยิ่งกว่ามุสลิมเดิมอีกเนี่ย โอ้โหรู้จบเป็นเล่มจริงๆนะ นึกถึงสมัยนู้นเลยนะจดกันแบบนี้เลยอ่ะ
อันนี้เป็นแบบวิธีการ
พี่น้องดูจดเป็นเล่มแบบนี้เลยอ่ะ
ผม
เลคเชอร์จากบรรยาย YouTube
ครับของหลายๆที่นะครับ
แต่ต้องขอซีร็อกซ์ก๊อปปี้เก็บไว้บ้างแล้วบ้างเนี่ยเอาแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ก็ตอนนี้ก็
แล้วก็หลังจากฟังบรรยายแล้วเป็นไงบ้าง
พอกลับมันก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรอีกแล้วครับ แล้วพอกลับมาถึงกรุงเทพผมก็ ไม่รู้นะครับด้วยความตื้นตันอะไรเงี้ยก็อาจจะส่ง ข้อความเฟซไปถึงอาจารย์อามีนแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้อ่าน
อาจารย์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อาจารย์ไม่ได้อ่าน ใช่แล้วทีเนี้ยผมก็นึกในใจว่าถ้ามีโอกาสได้เจออาจารย์อามีนตัวเป็นๆ ใกล้ๆที่นนทบุรีเนี้ย ผมจะต้องมาฟังให้ได้แล้วก็จะรับอิสลาม
เช่นอัลลอฮ์นำมาแล้ววันนี้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ถึงวันหนึ่ง ที่เพจสำนักพิมพ์ครับก็มีโปสเตอร์ว่า มีบรรยายที่นี่ที่นนทบุรีแห่งนี้ แล้วผมก็ ผมไม่รู้วิธีการขอนะครับผมก็เลยบอกว่า ขอให้อัลลอฮ์ช่วยชี้ทางผมแล้วก็ขอให้ผมได้รับอิสลามวันนี้ ผมไม่มีข้อกังขาอะไรแล้วครับผมอยากขอรับอิสลาม
เดี๋ยวให้อาจารย์มีสอน
งั้นก็คือศึกษามาแล้วผมก็สอนรับเลยแล้วกันนะครับ
ศึกษาอย่างดีทำเลคเชอร์สักขนาดนี้แล้ว
ก็
เดี๋ยวอาจารย์มีสอนรับอิสลาม
เดี๋ยวจะก็
แล้วก็เดี๋ยวอยู่นั่งด้วยกันฟังบรรยายได้ไหมครับ
แน่นอนครับ
ได้แน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังบรรยายเสร็จมีอะไรคุยกัน
ผมยังมีคำถามอยู่อีกอย่างหนึ่งครับผมรู้สึกว่าการละหมาดคือเสาหลักของอิสลามใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาก็คือผมพยายามจดเลคเชอร์วิธีการละหมาดเพราะว่ามันมีขั้นตอนหลายอย่างถ้าเป็นละหมาดแบบท่านนบี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีละหมาดแบบมุสลิมใหม่ ง่ายกว่าง่ายกว่ามุสลิมเดิม
มันจะมีคลิปมันจะมีอะไรอยู่แล้ว
มีคลิปมีเลขอะไรสอนเลย
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงาน ติดต่อสอนให้
ไม่เป็นไรตรงนี้มีรองรับไว้
ใช่
ไม่ต้องกังวลอยากละหมาดได้ละหมาดแน่แล้วบอกใช่ ครับ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ
อาจารย์มีสอนรับอิสลามนะ
เดี๋ยวจะกล่าวเป็นภาษาอาหรับก่อนแล้วก็กล่าวคำแปลเป็นไทย นะครับกล่าวตามผมนะครับ อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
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 อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
อับดุฮู
อับดุฮู
วะรอซูลุฮู
วะรอซู
ลุฮู
ลูฮู
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ถูกกราบไหว้
ไม่มีผู้ถูกกราบไหว้
ผู้ถูกบูชา
ผู้ถูกบูชา
ผู้ถูกวิงวอน
ผู้ถูกวิงวอน
ใดๆ
ใดๆ
คือสัจธรรม
คือสัจธรรม
นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น
นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มุฮัมมัด
คือบ่าว
คือบ่าว
และศาสนทูต
และศาสนทูต
ของพระองค์อัลลอฮ์
ของพระองค์อัลลอฮ์
อิสลามเรียบร้อยแล้ว
ก็รับอิสลามเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร
อิสลามแล้วนะครับยินดีด้วย
แสดงความยินดีนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีพี่น้องร่วมศรัทธาเพิ่มขึ้นนะครับก็ ทั้งหมดเป็นอำนาจของอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ให้ทางนำให้เตาฟีกแก่ผู้ที่ประสงค์ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญนะคือแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็น จะเป็นผมอาจารย์ชริฟเนี่ยแม้จะเป็นสื่อหนึ่งในการสอน แต่ว่าทีมงานที่อยู่เบื้องหลังตั้งแต่ทีมตัดต่อตากล้องอะไรทุกคนมันเป็นส่วนหนึ่ง ของการดะวะห์หมด คือผมมีส่วนของความรู้ที่สนุกแต่ถ้าเราขาด พวกทีมงานตากล้องอะไรทั้งหมดเนี่ยมันการดะวะห์มันก็ยากหน่อยแหละจะเดินได้มาถึงในจุดที่แบบเราทำนะครับฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทุกท่านเนี่ยให้รู้หน้าที่และปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองในการเผยแพร่ศาสนากันต่อไป คือใครมีหน้าที่ส่วนไหน ที่ต้องทำก็ทำให้มันเต็มที่ ท้ายที่สุดเนี่ย เวลาคนคนหนึ่งรับอิสลามเนี่ยผลบุญอัลลอฮ์จะตอบแทนให้แก่ทุกคนที่มีส่วนร่วม ในการสอนหรือในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่อิสลาม อาจารย์ชริฟ
ก็ขอขอบคุณนะครับขอรับตอบแทนมากๆพี่น้องที่อยู่ที่นครที่มัสยิดนั้น ที่ได้แนะนำคลิปนี้ ให้กับคุณทนายมาฟังและเป็นเหตุให้ ได้นำมาสู่การรับอิสลามในที่สุดเพราะคลิปนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้คือหลายคนได้รับอิสลามเพราะคลิปนี้ นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็ไม่รู้จักเขาว่าเขาชื่ออะไรยังไงขอขอบคุณมากถ้าท่านได้ดู วิดีโอนี้อยู่ขออัลลอฮ์ตอบแทนท่านมากๆที่ได้แนะนำคลิปนี้ให้กับ ท่านผู้นี้ท่านทนายผู้นี้ที่นำมาสู่การรับอิสลามในวันนี้นะครับ
พอจะทราบชื่อมัสยิดไหม <laughs> อยู่ตรงไหน
มัสยิดกลางนครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหมัสยิดกลางเลยก็น่าจะรู้กันแล้วมัสยิดกลางทำแล้วขอเราตอบแทนมากๆนะครับโอเคครับอินชาอัลลอฮ์แล้วเดี๋ยวเราละหมาดร่วมกันแล้วเดี๋ยวหลังบรรยายได้คุยกันต่อนะครับโอเคครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ๋อมัสยิดกลาง อัลฮัมดุลิลละ